สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงแดงเตรียมเฮลิเวอร์พูลขึ้นแท่นเต็งจ๋าคว้าตัวฟลอเรนเวียสหลังคู่แข่งสำคัญถอนตัว ลิเวอร์พูลของพวกเราจ่อคว้าฟลอเรนเวียสหลังคู่แข่งคนสำคัญถอนตัวนะฮะ เข้าทางหงแดงเลยนะฮะแบบนี้สื่อดังเปิดเผยระบายถอนตัวล่าเวียสเสริมทัพแล้ว บี บี ซี สปอร์ตครับสื่อชั้นนำรายงานมาว่าแมนซิตี้ได้ถอนตัวจากการแข่งขันในการไล่ล่าตัวฟลอเรนเวียสเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยแล้วเนื่องจากมองว่าตัวเลขการทำข้อตกลงนี้สูงเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ ในช่วงที่ผ่านมานะครับแมนซิตี้ได้ติดตามฟอร์มของเวียสมาโดยตลอดและอยากให้เข้ามาสืบทอดตำแหน่งระยะยาวของเควินเดอบรอยน์จอมทัพกัปตันทีมซึ่งเตรียมอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากร่วมสร้างความสำเร็จมากมายให้กับทีมตลอดสิบปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ด้วยกันนะครับกองกลางในวัยยี่สิบสองปีรายนี้ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดในยุโรปโดยมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของเลเวอร์คูเซ่นทั้งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับการเซ็นสัญญาครั้งนี้แมนซิตี้รู้ดีว่าจะต้องใช้เงินถึงเกือบสามร้อยล้านยูโรซึ่งรวมถึงค่าตัวค่าจ้างและค่าใช้จ่ายอื่นๆโดยถือว่าเป็นภาระทางการเงินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรจนทำให้พวกเขาต้องตัดใจจากนักเตะในที่สุด นอกจากนี้ยังมีความกังวลเล็กน้อยว่าการเข้ามาของเวียสอาจส่งผลกระทบต่อสถานะของฟิลโฟเดนกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวเดียล่าเนื่องจากบอร์ดบริหารเรือใบสีฟ้าต้องการให้แข้งลูกหม้ารายนี้เป็นศูนย์กลางของทีมในอนาคต แม้ว่าสภาพเวียสแต่แมนซิตี้ยังคงเดินหน้าค้นหามิดฟิลด์คนใหม่โดยมีมอร์แกนกิฟไว้ของนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ในลิสต์ที่สนใจรวมถึงดานี่โอโมและเฟอร์มินโลเปสของบาร์เซโลนาด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับข่าวการถอนตัวของแมนซิตี้ในครั้งนี้เปิดโอกาสให้ไบเยิร์นมิวนิกแย่งแย่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นล่าสุดเป็นเพียงสองทีมที่มีโอกาสคว้าลายเซ็นของเวียสไปครอบครองนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลของเรานะครับแฟนๆไม่ต้องห่วงเรามีเงินมากมายเพียงพอนะฮะที่จะซื้อเวียสเข้ามาร่วมทัพให้ได้ ลิเวอร์พูลนำโด่งจอคว้าฟลอเรนเวียสดาวรุ่งค่าตัวสุดคุ้มลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อคว้าตัวฟลอเรนเวียสเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งพุ่งแรงโดยมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังได้เปรียบเหนือคู่แข่งสำคัญอย่างแมนซิตี้และไบเยิร์นมิวนิก หงแดงซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการทำธุรกิจในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากำลังเล็งเสริมทัพครั้งใหญ่หลังจากคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงโดยค่าตัวสุดคุ้มเพียง ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์และกำลังเดินหน้าเจรจากับมิลอสเคอร์เกตและใกล้ที่จะปิดดีลได้สำเร็จ แต่ดีลที่แฟนบอลจับตามองมากที่สุดคือฟลอเรนเวียสกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้ และดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังได้เปรียบในการเจรจาคว้าตัวเขา ลุ้นค่าตัวสุดคุ้ม แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ รายงานจากเดวิดคอปชี้ว่าลิเวอร์พูลอาจได้เซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้ในราคาที่ถูกกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ โดยระบุว่าเลเวอร์คูเซ่นตั้งค่าตัวเวียสไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์สำหรับทีมไบเยิร์นมิวนิกแต่พร้อมลดลงมาเหลือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์สำหรับสโมสรนอกเยอรมนี ซึ่งจะทำให้ลิเวอร์พูลมีความได้เปรียบอย่างมาก ข้อเสนอเบื้องต้นหลุด หงแดงเข้าวงเจรจาแล้ว ข้อมูลจากคิกเกอร์ยิ่งตอกย้ำข่าวดี เมื่อมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นสำหรับเวียตแล้ว แม้จะยังไม่มีรายละเอียดข้อเสนอ โดยแหล่งข่าวเยอรมันระบุว่ามี สาม สโมสรที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ได้แก่แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล และไบเยิร์นมิวนิก ซึ่งเวียตและครอบครัวได้หารือกับผู้บริหารของทั้งสามสโมสรแล้ว และขณะนี้เหลือเพียงการตัดสินใจของนักเตะ และล่าสุดแมนซิตี้ก็ถอนตัวแล้ว เหลือม้าเพียงสองตัวคือลิเวอร์พูลและไบเยิร์นมิวนิก แม้ว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจะไม่ได้อยู่ในวงการเจรจามากนัก แต่ปัจจุบันพวกเขากลับอยู่ในสถานะที่พร้อมท้าชนคู่แข่งโดยตรง และด้วยความสนใจในตัวเวียสมานานประกอบกับคำมั่นสัญญาเรื่องซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ คาดว่าเดี๋ยวนี้อาจเป็นจริงได้หากงบประมาณเพียงพอ แม้ว่าแฟนบอลอาจจะกังวลกับการทุ่มเงินจำนวนมากสำหรับผู้เล่นเพียงคนเดียว แต่การที่เวียสอาจมีค่าตัวเพียง แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ถือว่าเป็นข่าวดีและสมเหตุสมผลมากกว่า แม้โอกาสที่จะได้ส่วนลดถึง สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ยังคงเป็นที่น่าสงสัยก็ตาม อย่างไรก็ตามการที่สโมสรแสดงความตั้งใจในการเจรจาตั้งแต่ก่อนตลาดการนักเตะจะเปิดอย่างเป็นทางการ ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับหงส์แดงในซัมเมอร์นี้นะครับ แฟนหงส์แดงเฮสล็อตไฟเขียวเปิดทางเวียตจอทุบสถิติค่าตัวพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเปิดดีลเวียตสล็อตส่งสัญญาณพร้อมทุ่มทุบสถิติค่าตัว ลิเวอร์พูลเดินหน้าเต็มตัวอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลจุดประกายความหวังครั้งใหญ่ในการคว้าตัวฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีมาร่วมทัพและมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลแสดงความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะคว้าตัวดาวเตะรายนี้ ล่าสุดสล็อตได้ปรับแท็กติกโซบอสไลยกตำแหน่งเพื่อเปิดทางเวียต กุญแจสำคัญอยู่ที่การปรับแท็กติกการมาของเวียตที่รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับโลกที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลสามารถเซ็นสัญญาได้ในตอนนี้ ทำให้เกิดคำถามถึงบทบาทของโดมินิกโซบอสไลที่ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบและมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม สล็อตได้ส่งสัญญาณถึงเรื่องนี้แล้วในเกมที่พบกับไบรตันโดยใช้โซบอสไลลงเล่นในตำแหน่งกองกลางที่ต่ำลง ซึ่งเป็นบทบาทที่เขาเคยถูกคาดการณ์ว่าจะเล่นได้ การปรับบทบาทของโซบอสไลสะท้อนเห็นว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาทางปรับตัวให้เข้ากับการมาของผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกคนใหม่ โดยในเกมกับไบรตันโซบอสไลลงเล่นร่วมกับฮาวิเอเลียตและสามารถทำประตูได้ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าเขาอาจจะต้องลงเล่นในตำแหน่งนี้มากขึ้นหากเวียสย้ายมาร่วมทีม ไม่ใช่แค่เวียสแม้ว่าเวียสจะเป็นเป้าหมายหลักแต่ลิเวอร์พูลก็มีข่าวว่ากำลังจับตามองเพลย์เมเกอร์คนอื่นๆที่อาจเข้ามาแทนที่หากดีลของเวียสไม่เกิดขึ้นการปรับแผนของสล็อตในเกมกับไบรตันจึงเป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ทั้งหมดและเป็นการแอบมองอนาคตของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ภายใต้การกุมทีมของสล็อต คาร์เลเกอร์ชี้เวียตเขย่าลิเวอร์พูลโซบอสไลอาจต้องขยับตำแหน่งครั้งใหญ่ กาลเกอร์ฟันธงเวียตเข้ากับลิเวอร์พูลแต่หงแดงต้องปรับทัพครั้งใหญ่โซบอสไลยกตำแหน่งแน่ เจมี่คาร์เลเกอร์กับตำนานของลิเวอร์พูลฟันธงหากหงแดงคว้าตัวฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งชาวเยอรมันมาร่วมทีมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคำสำคัญในแดนกลางโดยเฉพาะตำแหน่งของโดมินิกโซบอสไลที่อาจต้องปรับบทบาทใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต ทำไมโซบอสไลถึงถูกจับตากาลเกอร์มองว่าเวียสซึ่งเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่และกำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงกับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นโดยลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีสไตล์การเล่นที่ทับซ้อนกับโดมินิกโซบอสไลซึ่งเป็นแกนหลักของลิเวอร์พูลในตำแหน่งเดียวกันถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับด้วยอิทธิพลและความสามารถของดาวเตะทีมชาติฮังการีทำให้กาลเกอร์เชื่อว่าโซบอสไลจะไม่ถูกรับง่ายๆแต่จะถูกโยกไปเล่นในบทบาทที่ลึกขึ้นซึ่งเราได้เห็นสัญญาณมาแล้วในเกมที่พบกับไบรตันที่เขาถูกทดลองในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง สล็อตส่งสัญญาณพร้อมปรับทัพอาร์เนอร์สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับจิมมี่กาลเกอร์ก่อนเกมกับไบรตันโดยยืนยันว่ากำลังทดลองให้โซบอสไลเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดหรือกองกลางตัวกลางที่ลึกกว่าเดิมซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวก็มองว่าน่าจะเป็นบทบาทที่ดีที่สุดของเขาเช่นกัน การเสริมผู้เล่นในแดนกลางอย่างเวียสจะช่วยให้สล็อตมีตัวเลือกมากขึ้นสำหรับการหมุนเวียนนักเตะในฤดูกาลหน้าทั้งในลีกและฟุตบอลถ้วยและเพิ่มมิติและความยืดหยุ่นให้กับทีมอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ช็อกหงสตีลเลอร์เมินลิเวอร์พูลหวังซบเรอัลมาดริดค่าตัวกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลก็เจอข่าวร้ายในการเสริมทัพแดนกลางเหมือนกันนะครับเมื่ออังเจโล สตีลเลอร์มิดฟิลด์ฟอร์มแรงตกเป็นข่าวว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดมากกว่ามาแอนฟิลด์สวนทางแผนการเสริมทัพของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล ตามการรายงานจากดิเมซ่าเซลทัลระบุว่าสติลเลอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีมิดฟิลด์ตัวรับของสตุตการ์ดต้องการย้ายไปเรอัลมาดริดอย่างแรงโดยเจ้าตัวถึงกับกล่าวกับสโมสรต้นสังกัดว่าผมจะไปมาดริดถ้าพวกเขาต้องการผมผมจะไป การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความสนใจอย่างหนักจากเรอัลมาดริดที่กำลังมองหามิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่โดยมีชาบีอลอนโซ อดีตกุนซือเลเวอร์คูเซ่นที่มีข่าวอาจย้ายมาคุมทัพราชชุดขาวเป็นผู้ผลักดันดีลนี้ ก็ได้ด้วยกันนะครับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตก็ได้ให้ความสนใจในตัวสติลเลอร์มาอย่างยาวนานเพื่อมาเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์หก หลังผ่านเป้าหมายคนอื่นๆมาก่อน ลูดี้คาเลติผู้สื่อข่าวสายตลาดการซื้อขายนักเตะของทีมทอล์กเคยรายงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดและสล็อตเองก็แสดงความกระตือรือร้นกับบอร์ดบริหารเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงตัวสติลเลอร์มาร่วมทีมสตุตการ์ดนะครับได้ตั้งค่าตัวของสติลเลอร์ไว้ที่ราคา สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามแม้ลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอาร์เนอ สล็อตจะแสดงความสนใจและต้องการตัวนักเตะรายนี้เป็นการส่วนตัวแต่ความต้องการของสติลเลอร์ที่มุ่งไปที่การย้ายซบเรอัลมาดริดกำลังสร้างความปวดหัวกับหงส์แดงอย่างหนัก ผลงานของสติลเลอร์ในฤดูกาลนี้โดดเด่นอย่างมากโดยเขายิงไปสี่ประตูกับอีกเก้าแอสซิสต์จากสี่สิบหกเกมทำให้เขาเป็นที่จับตามองโดยเฉพาะการได้ร่วมงานกับชาบีอลอนโซ ที่เคยเห็นฟอร์มกันมาแล้วย่อมเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดใจนักเตะรายนี้นะฮะ แฟนหงส์ไม่ปลื้มฟอร์มเคียซ่าซ้ำรอยเดิมเกมพ่ายไบรตันชี้เปราะบางเกินพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลยังคงสะดุดล่าสุดบุกไปพ่ายไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนสามประตูต่อสองทั้งทั้งที่ขึ้นนำไปก่อนถึงสองครั้งสองคราทำให้หงส์แดงยังคงไม่สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จขณะที่นกนางนวลยังคงมีความหวังลุ้นอันดับแปดเพื่อโควต้าฟุตบอลยุโรป เคียซ่าได้โอกาสแต่แฟนบอลผิดหวัง เกมนี้นะครับเฟเดริโก เคียซ่าได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บมาอย่างยาวนานโดยอาร์เนอ สล็อตกุนซือทีมเพิ่งออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลที่เขาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนัก การลงสนามในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสทองที่แข้งในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้จะได้พิสูจน์ตัวเอง อย่างไรก็ตามนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลกลับไม่ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของเคียซ่าและสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือปัญหาเรื่องพละกำลังและความแข็งแกร่งทางร่างกาย แฟนหงส์บ่นอุบเคียซ่าอ่อนแอเกินพรีเมียร์ลีกแม้จะเข้าใจได้ว่าเป็นการลงสนามครั้งแรกในฐานะตัวจริงแต่แฟนบอลต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงจุดอ่อนที่ชัดเจนของเกียซ่านั่นคือการขาดความแข็งแกร่งทางร่างกายอดีตดาวเตะเซเรียอารายนี้มักจะเสียการครอบครองบอลเมื่อถูกปะทะบ่อยครั้งทำให้ดูเหมือนว่าเขาจำเป็นจะต้องใช้เวลาเสริมสร้างความแข็งแกร่งและสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับสูงสุด โดยเสียงจากแฟนบอลในโลกออนไลน์สะท้อนความไม่พอใจอย่างชัดเจนตัวอย่างเช่น เคียซ่าไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าทำไมเขาถึงควรได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกับครั้งอื่นๆที่เขาดูอ่อนแรงทางร่างกาย คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ว่าฉันจะไม่อยากยอมรับแต่เคียซ่าอ่อนแอเกินไปสำหรับพรีเมียร์ลีก คอมเมนต์ต่อไปคุณเจนได้ว่าทำไมสล็อตถึงไม่ค่อยใช้งานเคียซ่าฉันหวังว่าเขาจะทำประตูได้นะ เพื่อกลบเกลื่อนฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของเขาแต่น่าเสียดายที่เขาไม่เหมาะกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจริงๆและคอมเมนต์สุดท้ายเคียซ่าไม่เหมาะกับสรีระของนักเตะในพรีเมียร์ลีกเลยเขาต้องยืนให้มั่นคงกว่านี้และแข็งแกร่งในการดวลเขาโดนเบียดล้มง่ายเกินไปดูแล้วไม่ดีเลยสถิติเคียซ่านะครับในเกมที่พ่ายไบรตันมีดังนี้โดยสถิติบ่งบอกว่าเคียซ่าไม่สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้มากนักในเกมนี้โดยลงเล่นทั้งหมด หกสิบสาม นาที ยิงทั้งหมด หนึ่ง ครั้งสร้างสรรค์โอกาส สอง ครั้งสัมผัสบอล สิบสอง ครั้ง จากสถิติและฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลจึงมีเหตุผลที่จะรู้สึกไม่พอใจกับการแสดงออกของเกียซ่าอย่างยิ่งการซ้อมรูปแบบในช่วงปรีซีซั่นและเกมอุ่นเครื่องจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญสำหรับอาชีพการค้าแข้งของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ ว่าเขาจะสามารถปรับตัวและแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้หรือไม่ แล้วแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลล่ะครับคิดว่าเกียซ่าจะสามารถพิสูจน์ตัวเองและปรับปรุงจุดอ่อนด้านร่างกายให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะฮะ ฮาวิเอเลียตเปิดใจถึงอนาคตหลังได้ลงตัวจริงเกมพ่ายไบรตันผมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว พยายามเต็มที่แล้วฮาวิเอเลียตเปิดใจถึงอนาคตกับลิเวอร์พูลหลังโอกาสลงสนามน้อยนิด ฮาวิเอเลียตนะฮะกองกลางดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสอง ปีของลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจอย่างตรงไปตรงมาถึงอนาคตของตัวเองหลังได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงไม่มากนักในฤดูกาลนี้โดยยอมรับนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเส้นทางอาชีพของผมท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีม แม้จะทำผลงานได้ดีในบทบาทกองกลางตัวรุกด้วยการยิงหนึ่งประตูและทำหนึ่งอาซิสต์ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกพ่ายไบรตันซึ่งถือเป็นการออกสตาร์ทตัวจริงครั้งที่สองจาก สิบเจ็ด นัดในทุกรายการแต่เอเลียตก็ยังคงได้รับโอกาสลงสนามเพียง แปดร้อยยี่สิบเอ็ด นาทีตลอดทั้งฤดูกาลทำให้เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ มันยากเหมือนกันกับจำนวนนาทีที่ผมได้ลงเล่นผมพยายามอย่างเต็มที่แล้วและอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเอเลียตกล่าวกับสกายสปอร์ตและเสริมว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเส้นทางอาชีพของผมตอนนี้ผมอยู่ที่นี่และผมกำลังโฟกัสไปที่เกมสุดท้าย แม้ก่อนหน้านี้นะครับเอเลียตจะเคยออกมาแสดงความต้องการที่จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปโดยให้สัมภาษณ์กับลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าผมหวังว่าจะสามารถก้าวต่อไปได้นี่คือทีมของผมผมทุ่มเทให้กับพวกเขาแต่ด้วยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนทำให้ต้องมีการพิจารณาอย่างจริงจัง เมื่อเกมที่เหลือในฤดูกาลนี้อีกเพียงนัดเดียวนะครับการพูดคุยกับผู้จัดการทีมอย่างอาร์เนอร์ สล็อตและทีมงานเกี่ยวกับบทบาทในอนาคตของเขาจึงเป็นสิ่งที่จะตัดสินอนาคตของฮาวิเอเลียตกับลิเวอร์พูลว่าจะไปในทิศทางใดนะฮะ สล็อตคอนเฟิร์มนะครับแม็กอลิสเตอร์ปิดเทอมก่อนใครพักยาวหลังกรำศึกหนัก ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะครับเพียงแค่ต้องการพักร่างกาย ลิเวอร์พูลยืนยันแล้วนะครับแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งจะไม่ได้ลงสนามในเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้เพื่อให้ร่างกายของเขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่หลังต้องแบกภาระหนักกับทั้งสโมสรและนามทีมชาติมาตลอดทั้งปี อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดงเผยหลังเกมที่ทีมพ่ายต่อไบรตันไป สองสาม ว่าดาวเตะชาวอาร์เจนตินาในวัย ยี่สิบหก ปีจะยุติบทบาทในฤดูกาลนี้ทันทีแม้จะไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงแต่ทีมไม่ต้องการเสี่ยงเพื่อให้เขากลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยสำหรับสู้ศึกฤดูกาลหน้าอเล็กซิสจะไม่ได้ลงเล่นให้เราอีกในฤดูกาลนี้สล็อตกล่าวเขาต้องการพักผ่อนตอนนี้เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้พร้อมสำหรับเริ่มต้นฤดูกาลหน้าซึ่งเขาจะกลับมาได้โดยไม่มีปัญหา แม็กลิสเตอร์นะครับเพิ่งลงสนามเป็นตัวสำรองสองนัดรวม สี่สิบห้า นาทีหลังจากหงส์แดงคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จไปแล้วและไม่มีชื่อในเกมล่าสุดกับไบรตันนะครับซึ่งเป็นทีมเก่าของเขาการตัดสินใจให้แม็กอลิสเตอร์พักยาวถือเป็นผลดีจากการที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ก่อนจบฤดูกาลถึงสี่เกมทำให้ทีมสามารถบริหารจัดการผู้เล่นได้อย่างอิสระโดยเฉพาะยิ่งกับนักเตะที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ทุกเกม ฤดูกาลนี้แม็กอลิสเตอร์นะครับลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า นาทีและเมื่อรวมกับการเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาเขาลงสนามรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นาทีตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้เขาจะพลาดลงช่วยทีมในเกมพบกับคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์นี้ซึ่งเป็นนัดปิดฤดูกาลนะฮะก็พักซะหน่อยนะครับลงเล่นกรำศึกหนักมาตลอดเลยนะฮะแม็กอลิสเตอร์ของเรา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับตลาดนักเตะนะครับกำลังจะเปิดแล้วนะครับข่าวการซื้อขายนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลของเราจะเยอะหน่อยนะครับแฟนๆก็พยายามเตรียมรับมือกับข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะเลยนะฮะตลาดเปิดแล้วนะครับเรามาลุ้นไปเป็นช็อตๆนะครับตอนนี้ฟูลแบ็กขวาฟูลแบ็กซ้ายได้แล้วนะครับเคอร์เกตกับฟิมปงนะครับโดยฟิมปงเนี่ยปิดดีลกันเรียบร้อยแล้วนะครับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการส่วนเคอร์เกตนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตอนนี้เหลือเจรจาขั้นตอนสุดท้ายในการจ่ายเงินกับทางด้านปอนมัดนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับฟอเรนเวียตเนี่ยเราลุ้นหนักๆเลยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้านะฮะหรือว่ากองหน้าหมายเลขเก้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายคนเลยติดตามให้ดีๆนะฮะและกด subscribe ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลไว้รับรองไม่ตกข่าวลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ